อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่สถานีรถไฟโอ้โหมาเตรียมพร้อมกันหรือยัง
เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ขอดูด้านหลังก่อนนะครับ
ไหนด้านหลังเหรอโอ้โห
นี่รถไฟมันจะต่อเป็นแบบนี้
อืม อ
ต่อืคนละแบบ
มต่อได้หลายแบบเลยใช่ไหม
ได้หลายแบบ
มาเราแกะกันเลยดีกว่ามา
มาเลย
อ่าเป็นรถไฟรถแม็คโครขนรถแม็คโครใช่ไหมอ่าเดี๋ยวป้าแกะตรงนี้ให้
โอ้โห
ปึ๊บ ปึ๊บอ่า ดึงออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง อ่าทีต้าดึงออกมา แอน โอ้มาแล้วเราได้อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้มีมีหลายชิ้นเลยดูสิเพื่อนๆอ่า
นี่ นี่เรามาเริ่มแกะกันเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราแกะแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราประกอบให้เพื่อนๆดูนะ
มาเริ่มแกะกันเลย
อ่าเอาออกมาเลยครับน้องชีต้าโอ้โห เอาออกมาโอ้โหพึบเลยเพียบเลยอ่าเอาเอาออกมาให้หมดเลย โอ้มีอะไรบ้างครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย อืม โอเคเดี๋ยวเราประกอบกันแป๊บหนึ่งนะครับ เอาครับตอนนี้ประกอบรางเสร็จแล้วนะครับเอาเปิดเลย
รถไฟ
อ้าวเดี๋ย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 วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาตกรางเลย อ่าเดี๋ยวนะครับเราจะเอามาใส่รางก่อนอาชีต้าหลบหลบก่อน ชีต้าหลบก่อน เราต้องเริ่มใหม่นะครับอ่าอย่าเพิ่งนะ
เรื่อง
ออกไปข้างนอกก่อนออกไปโน้นออกไปโน้น
เรื่องเอาแบบ
เอาเอาเอาไว้โน้น อืม เอา อืมฮาร์ด ไป เอาตกรางอีกแล้วโอ้โห อ่ะเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง อ้าวมาแล้วครับรถไฟ โอ้โห อ้าวต้นไม้ล้ม
มันช้าจัง มันช้าจังอ่ะ
ได้เท่านี้แหละลูก เอา ล้มไปแล้วรถไฟ ไหนลองลองเอาแค่คันเดียวนะ เออ เอา
ไฟดับ
ไฟดับเหรอ
ขบวนก็ดับ
โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย